สวัสดีค่ะวันนี้นะคะโตจะพบกับอสสติปักันอีกแล้วนะคะตอนนี้นะคะเรา,าอยู่กันในเกม Way of Gameday น,นั่นเองนะคะวันนี้นะคะอสาสารย์จะไปจุดที่38นะแล้วก็ซื้อฟิวเจอร์ไปที่250บาทนะทุกคนค่ะวันนี้ฮะเราได้หมุนฟิวเทั้งหมดกี่รอบมาแล้วก็ได้ตัวคืเท่าไหลนะเรามาันรวมกันเลยนะคะวันนี้นะเราจะได้หมุนฟิวทั้งหมด10รอบนะคะตัวคืนเริ่มต้นที่ ตัวคูณเพิ่มดีนะคูณสามมีนะถือว่เยอะอยู่นะทุกคนคะ่ะได้มารอบแรกนะคะได้มา36บาทค่ะแล้วก็ได้มาอีก12บาทวันนี้่ะตัวคูนของเรานะคูคูณ7แล้วนะทุกคนยังไงวายมานะคะคูณ7ไปได้ไป220บบาทนะตอนนี้นะคะเหลือหมูฟรีอีก 5รอบสุดท้ายนะแล้วก็ตัวคูณคูณ10นะคะ5รอบนี้นะคะเราจะได้ทุนคืนไหมนะทุกคนค่ะแอบลุ้นอยู่เบาๆนะคะเพราะว่าเหลืออีก3รอบแล้วนะ,ะเราได้มาอีก78บาทค่ะแล้วก็ได้1ฟรีสปิน1รอบนะคะคือหมุนฟรีเพิ่มนั่นเองนะคะรอบนี้เหมือนจะไม่ได้ไหมทุกคน เราได้มาแค่400เองนะคะได้มาอีก288บาทค่ะเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกรอบสุดท้ายแล้วนะคะกับตัวคูตอนนี้นะคะคูณ19นะคะทุกคนได้มาอีกเท่าไร228บาทค่ะมาอีกไหมโอ้โหเสียดายนะคะไม่มาเนาะรอบนี้นะคะเราไม่ได้ทุนคูน,นะคะแล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ทุนคืนเลยนะคะได้มาแค่952บาทเท่านั้นเองนะไปกันต่อเลยนะคะสู้ต่อนะคะอีกสักหนึ่งรอบนะคะก็คือเบ็ด30บาทนะ,ะแล้วก็ซื้อฟิวเจอร์ไป2องพัอาบาทเนี่นงนะเรามาลุ้นกันนะคะววันนี้นะ,ะเราจะได้หมุนฟรีกี่รอบแล้วก็ได้ตัวคูณเพิ่มทีละเท่าไหร่เนาะมา เราได้ตัวคูณปเอ้เราได้หมุนฟีไปทั้งหมด12รอบนะคะตัวคูณเพิ่มทีละคูณ2นั่นเองนะ,ะรอบนี้นะคะเราได้หมุนเยอะกว่ารอบที่แล้วหน่อยนะ,ะได้มา756บาทค่ะวายมานะ,ะแตกไป540บาทแตกอีก42บาทนะคะได้รีสปินมา1ตัวนทุกคนได้หมุนฟีมา1รอบนะคะ ได้มีหนึรบาทค่ะเราได้เป็นเงินรางวัลต้องโตนะคะรอบนี้เพิ่งเริ่มต้นแค่หนึ่งรอบแรกเท่านั้นนะคะก็คือแตกสวยมากมากเลยนะคะแตกเป็นพันเลยะคะ่ะทุกคนคะ่ะเราได้ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะคะตอนนี้เงินรางวัลเมก,กะแล้วนะคะได้ไป1590บาทนะรอบนี้นะคะมีหวังแน่นๆเลยนะคะอาจจะ ได้ทุนคืนนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเรามารุ้นเงินท้ายคลิปเลยนะคะว่าจะได้หรือจะไม่ได้เนาะตอนนี้นะคะโกคูมของเรานะคะคูณ13แล้วนะคะได้มาอีก78บาทค่ะเหลืออีก8รอบนะคะได้มาอีก22บาท ไปกันต่อค่ะอีก7รอบเหลืออีกเยอะเลยนะคะได้มาอีก5 1าบาทไก่จะได้ทุนคืนแล้วนะคะค่าดีก50บาทเท่านั้นเองนะคะก็ได้แล้วแหละเออจะไม่จะไม่โชคร้ายขนาดนั้นเนาะเหลืออีกสี่รอบค่ะตอนนี้นะคโตวปูปูสิบเก้านะคะได้มาอีกส7 0บาทค่ะแล้วก็ได้มาอีก1011บาท ตอนนี้นะคะเราได้ทุนคืนแล้วนะคะแล้วเราก็ได้กําไรด้วยนะคะทุกคนค่ะกำไรของเราตอนนี้นะคะก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะเกือบพันนะหนึ่งพันนี่แหละเออได้เงินรางวัลก็อนโตนะคะได้ไปหนึ่งพันสี่ร้อยสี่เศษฝาหนะเราก็ได้ฟรีสปินเพิ่มอีกหนึ่งรอบนะคะได้อีกหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทค่ะ ตอนนี้นะคะเหลือปวดรืออีก3รอบนะคะตัวคูณคูณยแล้วนะคะได้มาอีก112บาทไปกันต่ออีก2รอบสุดท้ายนะคะได้มาได้ฟีสป,ปินเพิ่อมอีก1รอบเหลืออีก1รอบสุดท้ายนะคะได้มา81บาทค่ะรอบสุดท้ายแล้วนะคะตัวคูณคูณ29นะคะได้ไหม ไม่ได้นะคะทุกคนเรนาได้หมดไปทั้งหมด16รอบนะคะได้เงินรางวัลรวมมา3973บาทนั่นเองนะคะเท่ากับกำไรรอบที่2นะคะเราก็ได้ได้ประมาณพันกว่านะทุกคนค่ะก็วันนี้นะคะอสาตา้องคอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ